คู่บ่าวสาวแต่งงานแล้ว หรือใครที่ยังไม่ได้แต่ง ก็จะต้องเว้นจากมลทินเก้าอย่าง พุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่ามลทินเก้าอย่างเนี่ยเป็นเหตุให้เรามีความเสื่อมทรัพย์ เสื่อมจากพวกหมู่ เสื่อมจากการงาน เป็นที่ดูถูกดูหมิ่นของคนทั้งหลาย มลทินเก้าก็มี <coughs> ข้อหนึ่งคือความโกรธ ข้อสองลบหลู่บุญคุณท่าน ลบหลู่บุญคุณผู้มีบุญคุณ หรืออิจฉาริษยาเห็นคนอื่นได้ดีแล้ว ทำให้เราเดือดร้อนนี่ต้องระมัดระวัง อิจฉา มารยา <coughs> ลามก มีความเห็นผิด นี่มลทินเก้าอย่าง ทวนใหม่ก็ได้โกรธหนึ่งลบหลู่บุญคุณท่านหนึ่งอิจฉาหนึ่งมารยาหนึ่งมักอวดหนึ่ง เห็นผิดหนึ่งปรารถนาลามกหนึ่ง นี่แค่เห็นผิดคำเดียวนี่เราก็ทำให้ชีวิตเรา หันเหไปในทางที่ผิดแล้ว <coughs> หรือว่า เอ่อ อิจฉา มีตัวอิจฉาคนอื่น เห็นคนอื่นได้ดีแล้วเรามีความอึดอัดใจ เรามีความทุกข์นี่ อันนี้ไม่ได้เลย เป็นคนมารยา เจ้าเล่ห์ นี่ก็ไม่ได้ เป็นคนมักอวด นี่เป็นมลทิน สมมติว่าเช่นเรามีความร่ำรวย อวดมีเงินมีทอง ทีนี้พวกก็หมั่นไส้ หรือเราใส่เงินใส่ทองไปในที่เปล่าเปลี่ยว คนก็อยากจะหลอกลวงบ้าง อยากจะจี้ อยากจะปล้นบ้าง ฉะนั้นบางทีก็ต้องทำเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง ก็คือทำมีก็เหมือนไม่มี แต่ถ้าไม่มีเหมือนมีนี่อันตราย ฉะนั้นก็ต้องรู้จักใช้ หรือประดับได้ มีเงินมีทอง ทองหยองต่างๆ เครื่องประดับเราก็ใส่ได้ แต่ก็ต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าเราใส่แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่เปลี่ยวไปที่ที่อันตราย มันก็เกิดอันตรายแก่ชีวิตเราและก็ครอบครัว แก่ทรัพย์สินเรา ฉะนั้นต้องระมัดระวังใส่ในที่อันควร ประดับในที่อันควร ชีวิตเราก็จะมีความร่มรื่น มีความราบรื่น อยู่สุขสบายในโลกนี้เจริญพร